จะมาตำส้มตำค่ะ
ใส่อะไรมั้งคะ
ใส่
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาล น้ำตาลปี๊บ
อ่ะ หยิบใส่เลยค่ะ พริก
พริกเราต้องไปล้างมือใช่ไหม
ใส่ไปเลย
เราก็ค่อยไปล้างมือ
จ้ะ
พอยัง
ใส่อีก
โอเค หนูไม่อยากบีบมะนาวเอง
กระเทียม อ่ะ โขลกให้แหลก หันหน้าไปทางอื่น เออ ให้แหลกนะ
มันก็ไม่อร่อยใช่ไหม
ต้องให้ละเอียด อืม ได้เป็นแม่ค้าได้ ออกแรงอีกนิดนึง สองแสนนะ
ให้พริกมันแตกเหรอ
จ้ะ อีกนิดนึง
เดี๋ยวไปใส่อันนี้ลงไปก่อนใส่กี่อันแม่
หืม
ใส่กี่อันสิบเลยเหรอ
ใส่เยอะๆ
ฮะ
ใส่เยอะๆ
ใส่เยอะๆใช่ไหมคะ
ใส่แค่นี้ อุ้ย ลืมมะเขือ
ใส่มะเขือไปเลย แม่อยากทำให้พี่พลอยด้วย
นี่พี่พลอยทำให้แม่อยู่
ตามเลย
หนูก็อยากทำให้แม่
ตามอีกค่ะ ตามอีกเดี๋ยวก็ปรุง
แม่หนูอยากทำมั่ง
อ่า ได้ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
ถ้าใครไม่กินก็ไม่ต้องทำพี่กินพี่จำ
หนูจะทำให้แม่ แม่หนูจะทำให้แม่เอง
เดี๋ยวกระทงก็จบหรอก
เดี๋ยวก็มาใหม่
มาใหม่
ละเอียดหรือยังคะ
ก็จะเสร็จแล้วค่ะ
หนูอยากตามบ้าง
ใส่น้ำปลา
หนูอยากทำบ้าง
ใส่ปลาร้าก่อน
ใส่ปลาร้าขวดปลาร้า
หนูอยากทำบ้างแม่
ระวังเดี๋ยวหก
แม่หนูอยากทำบ้าง
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงถือช้อนไว้ มือนี่ถือช้อน อ่ะจับช้อน จับช้อนอย่างเดียวอย่าเพิ่งจับสาก อ่ะ แม่จะเทปลาร้าใส่ในช้อนหนู อ่ะ เทลงไปหนึ่งช้อน ไอ้เงยขึ้นมาอีก สอง อ่ะ แล้วก็ผงชูรสใส่นิดหน่อย อ่ะแม่ตัด
หนู หนูทำเอง
นิดเดียวนะ นิดเดียว พอ อ่ะ พอ บีบมะนาว
หนูไม่บีบให้หนูกลัวมือเลอะมันเหม็น
แม่หนู
ตำมะนาวเลย
น้องพีชบีบไหม อ่ะให้น้องพีชบีบ
บีบเลย บีบให้เยอะๆ
พอยัง
อ่ะพอแล้วค่ะ
เดี๋ยว
มะเขือเทศใส่แม่หน่อยค่ะ
ใส่เขือเทศเลย
ใส่
อ่า
เลย
อ่าตามคนคนด้วยตำตำคนคนด้วย
ค่ะ น่ากินมาก
ใส่น้ำปลาลงไปอีกพี่พลอย
อืมคนก็ตำตำอ่าช้อนคนชั่วยั่วยั่วยั่ว ให้ยั่วยั่วอ่า ยั่วกันนะยั่วกันนะสิได้กินอยู่บ่ตำหุงฝีมือพ่อย แซ่บอยู่บ่
อยากทำให้
อร่อย
แม่จง
อ่าน้องพีชมายั่วมั่งอ่ะผัดกันยั่ว
เดี๋ยวจะเทน้ำปลาใส่ลงไปเลย
ฮะอย่าพึ่งค่ะชิมก่อนค่อยค่อยไอเนี่ย บูบูเอาช้อนคนน้ำช้อนคนน้ำ เออ ตามนี้แต่มองเก้าแท้ไหมค่ะคนน้ำที่ละค่ะ
แล้วมันให้เรียนหนูคนนะ
โอ้ยบักเขือบักพริกข่อยก็บ่แหลกสิแซ่บบ่น้อ
เราจะทำเอง
คนคนเอาช้อนคน เบิ่งแม่ชิมก่อนนะ มาให้แม่ชิมซะก่อนจะพึ่งใส่น้ำปลาจะพึ่งใส่แม่ชิมซะก่อน
มันจะทำเองนะคะ
โอ้ยปะพูนเอ้ยเค้กสิกินบ่น้อ
ใช่จ้า
อืม
ใส่น้ำปลาลงไปเลย
โอ้ยจะฟ้า เบิ่งเช้าซะก่อนเบิ่งอย่าพึ่งเออ เอ้าแซ่บล่ะ
มาใส่ใส่เลยใส่น้ำปลา
แซ่บล่ะลูก เก่งแท้
ใส่นิดเดียว
ใส่นิดเดียวพอแล้ว ว่าใส่อีกก็ได้
หนึ่งน้ำปลา
อ้าวพอพอพอ
ขอ ขอตำมั่ง
ปิดซะ
เหนียวมากเลย
ขอตำมั่ง
อ่าน้องพีชสลับกันให้พลอย
มันเหนียวอ่ะเหนียวเกินไป
อ่ะตามมั่งอ่ะ ระวังเข่าตาด้วยลูก
มีมีของเยอะ
คนน้ำติดเอาขอนทนแนวสิเออ เออหันนะหันนะ
อร่อยแน่
อร่อยแน่ โอเคพอแล้ว
ให้หนูว่า
แต่
เอาจานมาใส่เอาจานมาใส่ใครจะชิมบ้างคะ
ใส่อันนี้หรือยัง
ใส่แล้วค่ะ อ่ะตักตักใส่จานให้แม่
เดี๋ยวหนูตักให้
ขอ ตัก
อย่าให้มันหกนะจ๊ะ
ขอตักบ้างได้ไหม ขอตักบ้างได้ไหม ขอตักบ้างได้ไหม
เออมันเหลือเยอะลูกเหลือเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันหกนี่
ติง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 
มันยังไม่ได้ทำเลยหนูทำนิดเดียวเอง
ทำแบบนี้ ให้น้องตักแป๊บนึงอ่ะน้องพีชตักหนึ่งช้อน
ต้องถอน
อ่ะสองช้อนแล้วก็ผัดกันให้พี่พลอยมั่งอ่ะน้องพีชสองแล้วอ่ะให้พี่พลอยมั่งลูกอ่าต่อไปพี่พลอยตักให้แม่
ต้องตักคำโตๆเลย
เออ
พอแล้วพอแล้ว
อืม
พอแล้ว
เออโอ้คือเป็นแต่แสบแต่มือล้างมาตำให้กินแน่เด้อ้
พอแล วพอแล้วพอแล้ว
อ่ามาแม่ทำเองขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายจบคลิปด้วยค่ะ
จบคลิปแล้ว
แต่หนูก็อยากตัด
ไม่
ไม่เหลืออีกนิดนึงให้น้องพีชตัด
อ่ะเหลืออีกนิดนึงนะ